ไหนมาไหนก็ต้องมีความสุขนะครับพี่น้องความสุขหาซื้อไม่ได้นอกจากตัวเรานะครับทำเอาเองตรงนั้นมันเป็นอะไรอัศจรรย์ที่เขาดูกีฬาเหรอมันมีสนามกีฬาด้วยข้างล่างนะครับพี่น้องแต่สวยงามนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องสวยงามมากเลยนะครับอืม นะครับมันก็เป็นหลุมนะครับอืม เป็นหลุมเหมือนกันนะครับตรงนั้นแต่ลงไปให้พี่พี่น้องได้เห็นนะครับ มันมีสนามด้วยนะครับ สวยงามมากเลยครับพี่น้อง นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ตาเอพี่น้องเป็นไงมั่งเอ่ยนะครับเป็นยังไงมั่งเช้าเช้าอย่างนี้มีความสุขกันเนาะนะครับสำหรับผมมีความสุขมากเลยลงไปให้พี่พี่น้องได้เห็นนะครับ มันมีสนามด้วยนะครับ สวยงามมากเลยครับพี่น้อง นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ให้คนได้มาออกกำลังกายนะครับ แต่แถวนี้นะครับคนมาเยอะ นี่เห็นไหมพี่น้องสวยงามมากเลยพี่น้อง นะครับ นี่เห็นไหมพี่น้องสนาม เห็นไหมมันมีอัศจรรย์นั่งดูเขาทำไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับพี่น้อง มีสนามนะครับ นี่เห็นไหม มันจะประมาณเยอะมากเลยนะครับพี่น้อง เยอะมากเลยนะครับ ลงไปให้พี่พี่น้องได้เห็นนะครับ มันมีสนามด้วยนะครับ สวยงามมากเลยครับพี่น้อง นะครับ มันเป็นที่มีที่ออกกำลังกายพี่น้องมีที่ออกกำลังกาย นะครับ สวยงามมากเลยครับพี่น้อง มันเป็นที่มีที่ออกกำลังกายพี่น้องมีที่ออกกำลังกาย นะครับเลยตอนนี้กำลังถ่ายคลิปนะครับถ่ายคลิปอยู่ที่สวน สวนหลุมนะครับ ถ่ายคลิปอยู่ที่สวนหลุมนะครับมีความสุขมากเลยนะครับพี่น้อง สำหรับสวนหลุมตุ๊กเห็นไหมพี่น้องสนาม เห็นไหมมันมีอัศจรรย์นั่งดูเขาทำไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับพี่น้อง มีสนามนะครับ นี่เห็นไหม มันจะประ สวยงามมากเลยครับพี่น้อง ครับ ให้คนได้มาออกกำลังกายนะครับ แต่แถวนี้นะครับคนมาเยอะ มันเป็นที่มีที่ออกกำลังกายพี่น้องมีที่ออกกำลังกาย นะครับเห็นไหมพี่น้องสนาม เห็นไหมมันมีอัศจรรย์นั่งดูเขาทำไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับพี่น้อง มีสนามนะครับ นี่เห็นไหม มันจะเห็นไหมพี่น้องสนาม เห็นไหมมันมีอัศจรรย์นั่งดูเขาทำไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับพี่น้อง มีสนามนะครับ นี่เห็นไหม มันจะ เยอะมากเลยนะครับ มันเป็นที่มีที่ออกกำลังกายพี่น้องมีที่ออกกำลังกาย นะครับ นะครับมันก็เป็นหลุมนะครับ เป็นหลุมเหมือนกันนะครับตรงนั้นแต่เห็นไหมพี่น้องสนาม เห็นไหมมันมีอัศจรรย์นั่งดูเขาทำไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับพี่น้อง มีสนามนะครับ นี่เห็นไหม มันจะ ตาเอพี่น้องเป็นไงมั่งเอ่ยนะครับเป็นยังไงมั่งเช้าเช้าอย่างนี้มีความสุขกันเนาะนะครับสำหรับผมมีความสุขมากเลยก็ขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขนะครับมีความสุขกับการทำงานและมีไปไหนมาไหนก็ต้องมีความสุขนะครับพี่น้องความสุขหาซื้อไม่ได้นอกจากตัวเรานะครับทำเอาเอง สวยงามมากเลยครับพี่น้อง เลยตอนนี้กำลังถ่ายคลิปนะครับถ่ายคลิปอยู่ที่สวน สวนหลุมนะครับ ถ่ายคลิปอยู่ที่สวนหลุมนะครับมีความสุขมากเลยนะครับพี่น้อง สำหรับสวนหลุมตุ๊กเห็นไหมพี่น้องสนาม เห็นไหมมันมีอัศจรรย์นั่งดูเขาทำไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับพี่น้องมีสนามนะครับ นี่เห็นไหม มันจะ เยอะมากเลยนะครับ ก็ขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขนะครับมีความสุขกับการทำงานและมีไปเห็นไหมพี่น้องสนาม เห็นไหมมันมีอัศจรรย์นั่งดูเขาทำไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับพี่น้อง มีสนามนะครับ นี่เห็นไหม มันจะประ นะครับประมาณไม่เท่าไหร่หรอกครับพี่น้องนะครับเอ๊ะพี่น้องตรงนั้นเป็น เป็นอะไรเหรอนะครับนะครับพี่น้อง โบสถ์หรือพุทธโธอะไรประมาณนี้นะ ผมก็ไม่รู้แต่ที่แท้จริงมันมีทั้งแบบนี้ด้วยทั้งนี้ด้วยนะครับเห็นไหมพี่น้องผมถ่ายภาพ อืมผมถ่าย ตาเอพี่น้องเป็นไงมั่งเอ่ยนะครับเป็นยังไงมั่งเช้าเช้าอย่างนี้มีความสุขกันเนาะนะครับสำหรับผมมีความสุขมากเลยก็ขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขนะครับมีความสุขกับการทำงานและมีไปไหน นี่เห็นไหมพี่น้องสวยงามมากเลยพี่น้อง นะครับ นี่เห็นไหมพี่น้องสวยงามมากเลยพี่น้อง นะครับ ประมาณนี้แหละและสวยงามด้วยนะครับพี่น้อง อืม ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เยอะมากเลยนะครับพี่น้อง เยอะมากเลยนะครับ เห็นไหมพี่น้องสนาม เห็นไหมมันมีอัศจรรย์นั่งดูเขาทำไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับพี่น้องมีสนามนะครับ นี่เห็นไหม มันจะเห็นไหมพี่น้องสนาม เห็นไหมมันมีอัศจรรย์นั่งดูเขาทำไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับพี่น้องมีสนามนะครับ นี่เห็นไหม มันจะประ มันเป็นที่มีที่ออกกำลังกายพี่น้องมีที่ออกกำลังกาย นะครับ สวยงามมากเลยครับพี่น้อง ตรงนั้นมันเป็นอะไรอัศจรรย์ที่เขาดูกีฬาเหรอมันมีสนามกีฬาด้วยข้างล่างนะครับพี่น้องแต่สวยงามนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องสวยงามมากเลยนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ประมาณนี้แหละและสวยงามด้วยนะครับพี่น้อง อืม ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ตรงนั้นมันเป็นอะไรอัศจรรย์ที่เขาดูกีฬาเหรอมันมีสนามกีฬาด้วยข้างล่างนะครับพี่น้องแต่สวยงามนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องสวยงามมากเลยนะครับ ตาเอพี่น้องเป็นไงมั่งเอ่ยนะครับเป็นยังไงมั่งเช้าเช้าอย่างนี้มีความสุขกันเนาะนะครับสำหรับผมมีความสุขมากเลย นะครับประมาณไม่เท่าไหร่หรอกครับพี่น้องนะครับเอ๊พี่น้องตรงนั้นเป็น เป็นอะไรเหรอนะครับ สนามนะครับสนามบอลสวยงามมากเลยนะครับ เห็นไหมพี่น้องสนาม เห็นไหมมันมีอัศจรรย์นั่งดูเขาทำไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับพี่น้องมีสนามนะครับ นี่เห็นไหม มันจะก็ขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขนะครับมีความสุขกับการทำงานและมีไปไหนเยอะมากเลยนะครับพี่น้อง เยอะมากเลยนะครับ เลยตอนนี้กำลังถ่ายคลิปนะครับถ่ายคลิปอยู่ที่สวน สวนหลุมนะครับ ถ่ายคลิปอยู่ที่สวนหลุมนะครับมีความสุขมากเลยนะครับพี่น้อง สำหรับสวนหลุมนะครับพี่น้อง บอลหรือฟุตซอลอะไรประมาณนี้นะ ผมก็ไม่รู้แต่ที่แท้จริงมันมีทั้งแบบนี้ด้วยทั้งนี้ด้วยนะครับเห็นไหมพี่น้องผมถ่ายภาพ อืมผมถ่ายนะครับพี่น้อง บอลหรือฟุตซอลอะไรประมาณนี้นะ ผมก็ไม่รู้แต่ที่แท้จริงมันมีทั้งแบบนี้ด้วยทั้งนี้ด้วยนะครับเห็นไหมพี่น้องผมถ่ายภาพ อืมผมถ่ายตรงนั้นมันเป็นอะไรอัศจรรย์ที่เขาดูกีฬาเหรอมันมีสนามกีฬาด้วยข้างล่างนะครับพี่น้องแต่สวยงามนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องสวยงามมากเลยนะครับอืม ประมาณนี้แหละและสวยงามด้วยนะครับพี่น้อง อืม ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สวยงามมากเลยครับพี่น้อง สวยงามมากเลย